สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TEE X สอง นะครับคือว่าคลิปนี้นะครับ ไอ้ไอ้มันตอนเนี้ยมันมันมามันมาถึงบ้านผมแล้วทีเนี้ยมันเอารถผมไปแล้วมันก็เอารถมันจอดไปนี่ก็คือแล้วกูเพิ่งล้างรถอ่ะ ดูดิแล้วกูเพิ่งล้างรถนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับก็เป็นฉวยโอกาสแกล้งแม่งเลยแล้วกันไหนๆมันออกไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับตอนนี้มันเอารถผมออกไปสักพักละยังไม่กลับตอนนี้ก็รถมันจอดอยู่นี่พร้อมกุญแจอยู่ไหม เดี๋ยวน้องสวยก็คือนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ไอ้ช่อง TEE X สอง
มันโง่ไงมันไม่เก็บกุญแจ
ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาแกล้งไอ้ไอ้โดยการที่ผมมีอุปกรณ์ผมต้องดูโชว์อุปกรณ์ก่อนนี่นะครับเป็นเป็นเป็นตัวบลูทูธเพื่อจูนกล่องโวทอยของพวกรถไฟฟ้านะนี่นะครับตรงรุ่นสามารถเสียบจูนได้เลยผ่านบลูทูธไม่ต้องใช้สายแล้วผมจะเอาเนี่ยเสียบไว้กับรถมันไว้ทุกคนแล้วก็ผมก็จะประกอบให้มันเหมือนเดิมอ่ะแล้วก็จะจูนนะครับจูนคันเนี้ยให้มันวิ่งไม่ออกจะดูหน้าตามันจะเป็นยังไงปฏิกิริยามันคือจะจูนให้มันวิ่งไม่ออกให้มันแบบวิ่งเหมือนเต่าอ่ะไปแบบบิดบิดบิดยังไงก็บิดไม่ออกอ่ะอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวเราก็จะรื้อเราต้องรีบรื้อก่อนไอ้ลังรื้อมาดูมาดูนะครับ ไอเนี่ยพวกรุ่นเนี่ยพวก เอ่อ อี ทู อ่ะมันจะ
มานี่ผมเลือก
กล่องกล่องโวทอนมันอยู่ใต้นี้
และอีอยู่ตรงไหน
<laughs> ดอกดอกดอกสีนุ่นด้วย
ทันตะวันเหรอ
อ่ะลังเร็วๆด้วยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมึงรื้อรถเป็นปะวะเดี๋ยวกูตบแม่งนี่
เออ เดี๋ยวขันเองขันโคตรช้าเลยเอา
เออ
เอาหมุนออกนี่กล่องมันอยู่ใต้นี้
เดี๋ยวให้ดู อี เอ็ม เป็นไง
ใช่ใช่
หน้าตาเป็นไงเด็กเด็กที่ไม่เคยเห็น อี เอ็ม
กล่อง อี เอ็ม มันเนี้ยมันเป็น อี เอ็ม เจ็ดสิบ
ถูกต้อง
ติดรถมาเลย อันนี้จูนไว้วิ่งได้ไอเจมบอกว่าเอาไปลองมาวิ่งได้ประมาณน่าจะถึงร้อยสิบ
ว้าว
ประมาณนั้นนะ
แบบเต็มเต็มนะ
แบบเต็มๆวิ่งได้ประมาณร้อยสิบแต่มันก็จูนได้แค่นั้นแหละตันแล้ววันนี้แน่นว่ะ
มันอยู่ที่คนขับด้วย
ใช่อยู่ที่คนขับเดี๋ยวไปเอาตัวทีก่อนมัน
มึงทำอะไรรถเขา
ครับ
มึงทำอะไรรถเขา
จะจูแล้วนะครับ
มานี่
ผมจะจูแล้วเขา
เร็วๆแกเร็วๆเดี๋ยวมันมานะมึงซวยนะกูไม่เกี่ยวนะกูมาถ่ายคลิปให้มึงเฉยนะกูบอกว่ากูไม่รู้นะโอเคป่ะ
แต่ไปตีลูกผม
เร็วๆถอดเร็วๆรอทำไม
เราไปตีกันสิ มันดึงไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวน็อตหวานเดี๋ยวน็อตหวานโอ้ว่าแล้วทำไมรถแม่ตัวเองไม่เอาไปดูดิโคตรเก่าอ่ะ
อืม อืม
ดูดิฝุ่นตึมเลยแล้วกู
ไม่เคยล้าง
ไม่เคยล้างเลยว่าแล้ว
ดูฉลามดิโอ้ยังรอ
รถใหม่ๆนี่ชอบแต่ไม่ไม่ชอบล้างรถ
ใช่
ไอ้นี่มันต้องโดนสั่งสอนสักหน่อยนะไม่ชอบล้างมึงก็ขับเต่าไปแล้วกันนะ
เพื่อไทย
เอาเพื่อไทยเหรอ
อ้าว
เฮ้ยเพื่อไทยก็รักกันแต่แต่เลือกก้าวไกลไงก้าวไกลก้าวไกลก้าวไกลที่หนึ่งในใจเลย
ไม่ใช่ก้าวไกล ถูก
สามเอ็ดนะจำไว้นี่นะครับผมกล่องโวทอยก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านข้างมันก็จะเขียนว่า อี เอ็ม เจ็ดสิบ นะเห็นปะโวทอย อี เอ็ม เจ็ดสิบ
อ่า
อ่าตรงนี้เป็น อี เอ็ม เจ็ดสิบ แล้วปลั๊กจูนมันก็จะอยู่ตรงนี้
เหมือนเหมือนพวกเว็บไอพวกอะไรเลย
อ่าใช่ปลั๊กจูนอยู่นี้แล้วเราก็จะเอาตัวนั้นอยู่ไหนไอ้ตัวจูนของเรานะครับที่มันเป็นบลูทูธนะ มันเป็นอย่างนี้ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะจะทำจะทำจำหน่ายนะเร็วๆนี้เดี๋ยวรอติดตามดูได้เป็นตัวจูนผ่านบลูทูธอันนี้เสียบได้เลยเสียบไปเนี่ย
แต่ให้มันมีสอง
เสียบไปอันนี้เสร็จละ เราประกอบเหมือนเดิม อันนี้เสร็จละแค่นี้เนียนๆบอกเลยเนียนๆประกอบเลย อ่ะประกอบเลย แล้วเดี๋ยวเราสักขันน็อตเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมึงขับเข้าไปในห้องนู้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจูนจูนให้ดูจูนนิดหน่อยแล้วก็ให้มันล็อกรอบไปที่
อืม
น้อยๆอ่ะให้มันบิดไม่ออก
สักยี่สิบ
เออเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเราใส่น็อตก่อนนะเพื่อนๆโอเคแล้วเราไปเจอกันอยู่ในสตูเลยไปโอเคครับเพื่อนคือตอนนี้นะครับเราก็ได้เอารถเข้ามาในสตูแล้วเรียบร้อยก็อย่างแรกเลยนะครับที่เราจะมาปรับนะครับก็คือเราจะมาปรับแอมนะครับกระแสแอมที่ รถคันนี้ใช้ไปตอนแรกผมตั้งไว้ที่แปดสิบแปดคันนี้ผมจะตั้งไว้ที่
สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบไปรอบที่พันห้านะครับเดิมๆรอบของ อี ทู เนี่ยมันจะอยู่ที่แปดร้อยแต่ผมตั้งไว้ที่พันห้าแล้วเราจะลด
อืม
ลดลงยิ่งกว่า standard อีกทีนี้เราจะไปที่
สองร้อย
สองร้อย <laughs> จัดไป
เออก็เอาเอาเลขสองนะ
อ่ะโอเคสองร้อยอ่ะแค่แค่นี้ก็ถือว่าบิดไม่ออกแล้วนะนี่บิดบิดออกอยู่แต่ว่าลองดูอ่ะอันนี้หน้านี้เลยเดี๋ยวผมบีดู
ยี่สิบ เต่าละ
สุดแล้วเจมส์
แค่
เจมส์สุดแล้ว
ไหน
ดูจ
โอ้โห ขี่เต่าเหอะเนี่ย
มันแรงอยู่อ่ะยังแรงอยู่เนี่ย
เอางั้นลงไปสิบ
สักร้อยไหม
สิบ
รอบอ่ะ
เอาสิบเอาสิบเลย
เอาร้อย
รอบสิบจะไปไหมล่ะ
ห้าสิบอะลองห้าสิบ
ลองห้าสิบ ตายหาแล้วรถ
ลังบิดดิ <laughs> ไม่ออกเลยไอ้ลังบิดจมไม้แล้วไม่ออกเลย
พอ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 เดี๋ยวพัง
วิ่งเอ็ดนะ
เอาปะ
ฮะ
เราเป็นก็หายี่สิบห้า
ยี่ห้าตั้งแล้วนี่ไงยี่ห้า
สิบห้า
ตั้งแล้วใช่
ยี่ สิบห้า
ใช่
ได้ตั้ง
โอเคก็คือตอนนี้นะครับเราก็ได้จูนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาไปเอาไปตั้งที่เดิมแล้วเราก็ทำ
เอาเหลือ
เจ็ดสิบอะ
แบบล้างรถ
เออเราเอาไปตั้งที่
หกเจ็ด
แล้ว
เดิม
สิบ
ใช้มันเป็นที่ของ
เออลองเหรอ
ใช่
เออ
แล้วเรามาดูปฏิกิริยามันอันนี้
หกเจ็ดสิบไม่หกเจ็ดสิบ
หา หาที่ตั้งกล้องดิ
อย่าอย่าเอาหกเจ็ดสิบ
หาที่ตั้งกล้องเลยนะ
อย่าเอาหกเจ็ด
จัดไป
โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับไป
สิบ อย่าเอาหกเจ็ดสิบ
มาแล้วพี่ตีมาแล้ว
โอ้ ไปไหนมา รถตัวเองไปขับไปนอก
ไปกินข้าวมา
ได้ไหน
บ้านกระดง
โอ้ยล้างมือไปขับปั๊บเลยรถใหม่ๆ จะไปไหนอีก
ไม่ได้ไปไหน ไม่แต่ว่าพูดถึงว่าเดี๋ยวขอไป บ้าน
ไปทำอะไร
พัสดุ
ไปซื้อน้ำไม่ด้วยดิต่อซื้อน้ำร้านป้านวลอ่ะ เอา เป๊ปซี่นะ ขวดนึง ฝากซื้อด้วยตรงนั้น
พี่ติมานี่ก่อน
อะไร
รถเป็นอะไรวะ
เป็นอะไร
ไม่ไม่ไม่ตอนแรกค่อยๆออกใช่ไหมแล้วดูมือนะ
อ้าวมึงได้ล้างหรือเปล่า
ไม่ได้ล้างเลยยังไม่ได้ล้างเลย
โดนน้ำหรือเปล่า เฮ้ยเป็นไรบิดไม่ออกอ่ะ
เอาดู
อันนั้นเกียร์อะไรอ่ะ
เหมือนปล่อยไหลเลยนะเนี่ย
เกียร์สามแล้วนะ
เออเหมือนปล่อยไหลเลยเนี่ย
บ้าเวอร์
งงมากเลยเนี่ย
เวอร์
เอาลองดู
มันวิ่งมันวิ่งแค่นั้นน่ะ
ลองดูแล้วจะหาว่าผมโกหก
เกียร์อะไรวะเนี่ย
เกียร์สาม
เฮ้ยไอ้มันตัดนะเนี่ย
เฮียแล้วเป็นอะไรเฮีย อ้าว อะไรแล้วพี่ติไม่งงไม่เหี้ยอะไรเลยเนี่ย
ทำไมมันวิ่งอย่างเงี้ย ไอ้ไอ้มันวิ่งแค่เนี้ย มึงไปทำอะไรมา
เป็นอะไรบ้างวะ
ลองปิดเปิดใหม่ดูดิ ปิดเปิดใหม่ เกียร์อะไรอ่ะ
เกียร์หนึ่งอันนี้เหรอ
เกียร์หนึ่งวิ่งได้อะไร
ห้า
ใช่เหรอ
เออ
เกียร์สองอ่ะ
เกียร์สองวิ่งได้อยู่เจ็ด
เกียร์สาม
ติดไอ้นี่เป็นเฮ้ยเป็นครูไอเนี่ยขึ้นทีละสองทีละสามไอ้
โอ้ยไอ้มันมันไม่ใช่ละมั้งกูก็ไม่รู้เด้อว่ารถมึงไปทำอะไรมา
กู งงว่ะ
ไปล้างน้ำโดนน้ำอะไรหรือเปล่าเมื่อวานเนี่ยกูเห็นมึงไปกับไอ้เจมอ่ะ ตากฝนกันหรือเปล่า
แต่ก็ยังไม่ได้ล้างเลยโอ้แล้วไอ้เหี้ยกูถามหน่อยที่ขึ้นเนินหน้าโรงเรียนไหวไหมเนี่ย
ผมไม่รู้มึงลองดูดิ ระวังไหลนะ
ดีทำทำให้หน่อยดิ
ทำอะไร
ทำทำให้หน่อย
แล้วกูจะทำอะไรได้มันเป็นที่ไอ้กล่องหรือเปล่ากล่องมันเสียแล้วหรือเปล่าน่ะเพราะยังไม่ได้จูนอะไรเลยใช่ไหมล่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็ ก็แค่รอบนั้นแหละรอบเดียว
ก็นั่นแหละรอบนั้นรอบเดียวมันก็ขับได้ปกติเมื่อวานมึงจำไม่ได้ที่มึงไปตากฝนกันน่ะ
เฮ้ยเหี้ยกูเบื่อว่ะ
ไหนลองปิดเปิดใหม่อีกรอบดิหายไหมน่ะ
มันไม่ได้มันไม่หาย
พี่ชายไม่เป็นไรพี่ชาย พี่ชายไม่เป็นไรพี่ชาย
เนี่ย เหมือนบิดไว้เข็นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันได้อยู่เนี่ยไอ้
ได้ก็บ้าอะไรเฮียพี่ทำเอาพี่ขับไม่หลับเป็นอย่างเงี้ยรถพี่อะ เอาดีๆพี่ตีแล้วพี่เจมส์ได้มันเล่นเฮียอะไรเปล่าวะพี่เจมส์อยู่ไหนเนี่ยไอ้หลัง
กูจะรู้ไหมล่ะ
เออไปถามไอ้เจมไอ้เจมได้ทำอะไรมึงหรือเปล่ามันมันไส้มึงอะไรเปล่ากูไม่รู้สู้เนาะนั่นแหละครับแค่นั้นเฮ้ยข้อดีกูว่ามันประหยัดแบตได้เลยเว้ยใช่
สาต้มมาม่าอยู่
มันประหยัดแบตก็จริงแต่ว่ารถมันไม่มีกำลังเลย
ไหม
มันจะเอาแรงไหนแซงใครเขาเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูขายแม่งไง
ใช้ได้สี่ห้าวันก็
เฮ้ยใจเย็นจะขายเลยเหรอ
มึงยังผ่อนไม่เสร็จเลยนะพี่
เสือกที่หลังสัตว์
ไอ้ไอ้
อ้าวผ่อนไม่เสร็จมันจะขายได้หรอ
ไม่มึงเอาไปให้ช่างเขาดูก่อนมันเป็นที่กล่องเป็นที่อะไรเปล่ากล่องโดนน้ำอะไรเปล่า
แล้วจะขับไปยังไงรถมันวิ่งอยู่แค่นี้
โอ้โหทางช่างแค่ตรงเนี้ย
เอาขึ้น
แล้วช่างเลยนะ
อ้าวเขาทำไม่ได้ไง
ไอ้สัตว์กูรถกูคงอยู่เป็นปีอะขายแม่งไอ้โคตรขายเลย
ช่าง รื้อกล่องเฮ้ยจะโพสจริงเหรอขายเท่าไหร่
เออพันไป
เอ้ย ถูกไปเปล่าหกพันบ้าเปล่าไอ้ทำอย่างกับของเล่นเลยเนาะขายหกพัน
ไอ้หลังหลบดิ
ทำอะไร
กูจะโพสขายหลบ โคตร
ไอ้ไอ้อย่าเพิ่งขายดิ มึงบ้าหรือเปล่าน่ะ แล้วมึงขายแค่ราคาหกพัน รถมันเป็นที่กล่องมึงไปเปลี่ยนกล่องมันก็ใช้ได้แล้วกล่องไม่กี่บาทเอง
ยี่สิบบาท
มึงไปขายหกพันมึงได้กำไรไหนอ่ะมึงซื้อมาสักสามหมื่นมึงคิดดีๆนะน่ะอ้าวแล้วมึงโพสจริงอ่ะ
โพสจริงก็ขายจริงเอ้า
โอ้ดูเขาทำ เดี๋ยวแม่งก็มีคนมาซื้อจริงๆอ่ะกูว่ามึงรอเลย
มาเหอะไอ้เหี้ย
มึงรอเลยนะ บ้าไปแล้วขายหกพันหลังดูเว้ยพี่มึงขายหกพันเว้ย
พี่เอาว่าหกพันอ่ะ
เอาสิ
ตังมาดิเอารถไปเลย
เลขมา จริงเอาจริงๆไหมเนี่ย
เออก็โอนมาดิ
เอาดีๆนะ
เออ
หกพัน
เออ
โอเคเลขมา
เจ็ดสี่หนึ่ง
เอาจริงนะหกพันจริงๆ
เอาจริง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 
โอเคโอเค
เฮ้ยเขากำลังซื้อขายรถกันอยู่ไทยพาณิชย์ไทยพาณิชย์
บัญชี ธนาคารธนาคาร
เฮ้ยขอซื้อเองเฮ้ยขอซื้อเอง ขอซื้อได้ไหม
อ้าว
ซื้อ
เดี๋ยวซื้อเองคันนี้หกพัน
เลขเดิมใช่ไหมเลขเดิมใช่ไหม
ถ่ายเหี้ยอะไร
หกพันใช่เปล่าเฮ้ยเดี๋ยวซื้อเองหกพันเฮ้ยเอาเลยโอน
โอ้ได้ไอ้ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตีเฮ้ยเฮ้ยพี่ตี
โอนแล้วเอาเลย ตีขี่มาเลย เอ้ยหกพัน่เอาโอนตังค์แล้ว
โอ้พี
โอนแล้ว
ว่าเฮ้ย้
โอ
โอนแล้วดูสลิปดู
ไม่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 เอา
เออเออ
อย่าไม่เอาดูสลิปไอ้ไอ้ดูสลิป
มา ในสลิปไหน
นี่ไงโอนแล้ว
เอามาเอาเอา
ไอ้หลังเข็นไปดิไอ้มึงยืนขำนำ
ลงไป
เอาเอาดิขับขับได้ขับเลย
เออ
เอากุญแจมา
เอาเอาเจ้าของอ่ะ
ก็ได้เจ้าของโอนไปแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวผมเอาตังค์ให้
ของอะไรพี่ยังไม่โอนตังมาเลย
แจ้งความกูแจ้งความนะมึงดูสลิปก่อน
เออ
โอนนี่ไม่มี
เดี๋ยวผมเอาตังค์ให้ครับ
หกพันมันขายแล้วมันพูดแล้ว
ใช่กุญแจอยู่กับผม
ใช่ใช่แล้วปฏิโอนแล้วด้วย
แล้วมีคนทักมาจริงไง
อันนี้
หกพันหรือหกหมื่น
เอาชิบหายแล้วกูซื้อแล้วกูโอนแล้วอ่ะไอ้นั่นไม่ต้องไม่ต้องเอาหรอกหกหมื่นอ่ะไม่เอาไม่เอา
เออ รถโพสเลยครับไงรถอยู่กับเรา
ได้แล้ว
แล้วมีแต่คนไอ้คนทักมาเยอะจัง
เออนั่นแหละ
ไม่รู้ก็พี่ตีซื้อแล้วอ่ะ
เออ
ก็บอกเขาไปหกหมื่น
เออก็กูซื้อแล้วหกพัน
เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ
โอเคแล้ว
เหี้ย
มึงเอาหกพันไปซื้อคันใหม่เลยซื้อรุ่นอะไรดีอ่ะรุ่น
โอ้ยคุยได้แต่รถแม่บ้านเลยหกพันน่ะ
ไป
มึงไม่เพิ่มตังค์ดิ
เอาไปจูนต่อเอาไม่เหมือนเดิมไป
จ้ะเออจะไปจูนกลับเหมือนเดิมเนาะ
เออพี่
เอ้า
เดี๋ยวรอไปนึงรอไปนึงเดี๋ยว
คือ
รอไปนึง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 
คือ
คุ้มๆนี่หกพันอ่ะ
หกพันเพิ่มหกพัน
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอะไรของแม่งมารถเนี่ย
หกพันอ่ะ
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้เนี่ย โอ้
ไอ้เหี้ยหกพันโคตรแรงอ่ะ ไอ้เจ๊หกพันโคตรแรง
เฮ้ยเดี๋ยว
จอดเลยจอดจอดในห้องเลย
ไอ้เหี้ย หกพันแรง
ทำไมอ่ะ
ผมรับผิดชอบเอง
หกพันแรงจัดไอ้เอ้ย
เดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
เฮ้ยขอลองขับมั่งดิ
คุ้มมากเลยอ่ะเพื่อน
ขอลองขับหน่อยขอลองขับหน่อยเฮีย
กุญแจกุญแจเข็มนี้กุญแจมัน
ลองขับอ่ะ
ขอลองขับหน่อย
ไม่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 เอาขายแล้ว
ขายแล้ว ขายแล้ว
ก็แค่ขอลอง
ไม่ให้ไม่ให้ลอง
ไม่ให้ไม่ให้หรอก
ขอลองขับหน่อย
ไอ้แค่ยืมนะ
เออ
ให้มันยืมดิให้มันยืม
โอ้โหไม่อยากง่ายเลยดิ
มันจะเอาไปหรือเปล่า
มันจะเอาไปหรือเลยหรือเปล่าเนี่ยอย่าอย่าเอาไปเลยนะเพราะ
ไม่เอา
ถ้ากูตามถึงบ้านแค่นั้นแหละ
ครับ
เอางี้เอาโทรศัพท์มันไว้
บ้านอยู่แค่นี้เองไม่ไม่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงบ้านอยู่แค่นี้
พี่เอาเอาโทรศัพท์กระเป๋าตังค์
เออบ้านอยู่แค่นี้เองผมไม่เหลี่ยมหรอก
มันไว้ให้ผมเลย
อะไร
เอาโทรศัพท์กระเป๋าตังค์มันไว้
เออเอาเอากระเป๋าตังค์โทรศัพท์มาไว้ก่อนเป็นตัวประกันก่อน
อะไรอ่ะ
กระเป๋าโทรศัพท์ด้วยเอาไว้เป็นตัวประกัน
มันไม่เหลี่ยมหรอกเอ้ย
เรียมได้
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวผมจะทำงาน
ไม่เอาไม่เอา
มึงจะขับไปแป๊บเดียวเองเนี่ยได้พอดีนะค่ารถอ่ะ
อืม
ไป
โทรศัพท์ขายมือสอง
เออโอ้ได้ไปถึงค่ารถด้วยรถแพงกว่าอีก
เฮ้ยไม่เป็นไรเราได้กำไรอยู่แล้ว
ได้เออได้อะไรเนาะ
เออ
ไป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 ลองดูดิแรงเปล่า ไอ้เหี้ยก็แรงอ่ะ แรงจัด ดูดูหน้าเจ้าของ ขายคนขายหน้าหน้าคนขายครับ ว่าเดี๋ยวแม่งซื้อคืนแน่เลยพ่อเจมส์
ซื้อคืนขายหมื่นสาม
ขายขายแล้วหกหมื่นอ่ะ
ซื้อคืนเปล่า หมื่นสาม
ไม่เอา
อ้าวไม่เอาเก็บทางนั้นเก็บเออ
เอาเอาหกพันเนี่ยเหรอ หกพัน
เอ้ยเอากุญแจมาดิเฮ้ยเอาเฮ้ย
อ้าว เอาเฮ้ยดูมันนี่ดูมันทำดิ
แจ้งแจ้งตำรวจจับแค่นั้นถ้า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 แม่มาให้ก็แจ้งตำรวจจับแค่นั้นเลย ติดคุกสถานพินิจเด็ก
เออติดคุกแน่นอนยังไงก็ติดอ่าดูเล่นลิ้นเล่นลิ้น
อืม ไอไอไอลังโทรโทรศัพท์พี่มาพี่โทรแจ้งตำรวจ
ได้ละได้ละหกพันโอเคเอาคืนไป
โอเค
ขอบคุณมากเด้อที่ขายรถให้
เออ
ขอบคุณขอบคุณ
แต่อย่าออกไปข้างนอกแล้วกัน
ทำไม
ลงเล่นแน่
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขายแบ่งกันคนละครึ่งคนละครึ่ง
ไม่ได้ วายอยู่แล้ว
ดูดิเยอะโคตรน่าเกลียดอ่ะไอ้เยอะโคตรเกลียนอ่ะ
ขายสองหมื่นเนี่ยออกเลยนะนี่
คนละครึ่ง
แบ่งคนละหมื่นเนี่ยจบเลย
โอ้โหสองหมื่นนี่คนทักมาเอาถึงบ้านเลยเนี่ยสองหมื่นอ่ะคนละหมื่นชิวๆเลยเว้ย
เออ
อย่าเกลียนอย่าเกลียนอย่าเกลียนเลิกเกลียนได้แล้วเลิกมึนเลิกเลิกบ้า
กำไร ลงทุนเท่าไหร่วะลงทุนหกพันเหรอ
อืม
ลงทุนหกพัน
แล้วกูจะบอกให้ด้วยนะไอ้เหี้ยหกพันก็ไม่เคยโอนให้กู
กำไร ไร
ขายสองขายสองหมื่นหกจบเลย
โอ้โหกำไรสองหมื่น
อืม
โอเคกำไรคนละหมื่นได้ได้อยู่หกสองหมื่นหกน่าจะมีคนมาเอาถึงบ้านอ่ะ
ได้ ไปไป เอาเข็นเข้าบ้านเลยเดี๋ยวชาร์จไป
ขอบคุณมากครับพี่
เข็นเข้าบ้านเลย
ขอบคุณครับที่
กวนตีนจัดอะเฮียหมูอะ
ที่มาซื้อขายสำหรับใครเนี่ยที่รถไฟฟ้าวิ่งแค่สิบนะครับสามารถมาขายเราได้
ดูดิหลอกหลอกเขาไปทั่ว
เอาละเอาละเอาละขอบคุณมากเด้อ คุ้มจัดไอเด็ก
เข้าบ้านเลยเอาเข้าบ้านเลย
อะไรจะทำอะไร จะทำอะไร เดี๋ยวเจอกู
ก็ไม่เกี่ยว ก็ถ้าเอารถไปก็แจ้งตำรวจจับแค่นั้น
เนี่ย
ไม่รู้ไม่สน บ๊ายบายทุกคนเจอกัน
เหี้ย